จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ ชาว FC ทั่วโลกเนาะ Bonjour tout le monde, mes amis français. <laughs> Aujourd'hui นี่ 1er mars 2022 เด้อพี่น้อง นี่วันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 มีนา ขอให้มีแต่เป็นวันที่ 1 เริ่มต้นใหม่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้านะ Bonne de mois, mes amis français. Aujourd'hui, je vais parler mon histoire, d'accord? Si vous regardez pas, c'est pas grave. Vous mettez la vidéo tourner, ça suffit. <laughs> Et mettre de like et partager, ça suffit pour moi. <laughs> Je parle mon histoire, si vous comprenez pas, c'est pas la peine, hein. หยุดก็ mettre vidéo tourner, ça suffit. Ça suffit ค่ะ pour moi. <laughs> มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนก็แล้วกันที่เข้ามารับชมมาฟังเนาะ มื้อนี้ยายศิริพรสิเว้าเรื่องอัน เป็นหยังคือมาอยู่ฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า เพราะว่ามีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ หรือว่าบ่ยูทูบเบอร์นะคะเนาะ อยากรู้เรื่องว่าเป็นหยังยายศิริพรคือมาอยู่ฝรั่งเศส เป็นหยังคือบ่มีสามีเนาะ กะจากนี้ต่อไปก็สิเป็นเรื่องเว้าแหน่เด้อค่ะเด้อ สิบ่เฮ็ดเรื่องคลิปกินเฮ็ดหยังให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด จั่งใดก็ฝากเพื่อนแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากฟังก็ฟัง บ่อยากฟังก็ผ่านไปเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ต้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากรู้เรื่องประวัติยายศิริพรก็นั่งฟังเด้อจ้ะเด้อ <laughs> นั่งฟังซะก่อน สิพยายามบ่เฮ็ดคลิปยาวดอก อยากก็เกรงใจเพื่อนคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ใดอยากฟังก็ฟังล่ะว่า บ่บังคับกันเนาะ ก็เป็นอันว่า เอ้า เข้าเรื่องเนาะจ้ะเนาะ ยายศิริพรมาอยู่ฝรั่งเศสเพราะชีวิตคู่บ่ราบรื่นเด้อค่ะเด้อ ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น อาภัพเรื่องเนื้อคู่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า เพื่อนๆ อยู่เมืองไทยยายศิริพรบ่สมหวังเรื่องเนื้อคู่เด้อค่ะเด้อ ก็มีลูกก็เลยได้ให้พ่อแม่เลี้ยงอยู่บ้าน ก็เลยมาหาทำงานอยู่ฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มี <coughs> ขอโทษค่ะ บ่ได้มีสามีฝรั่งเศสมาจากเมืองไทยดอกจ้ะ เพราะว่ายายศิริพรเป็นคนบ้านนอกคอกนา บ่รู้จักฝรั่งอิหยังดอก เป็นคนสาวเย็บผ้าเนาะค่ะเนาะ สาวเย็บผ้าบ้านๆ ตำหูกตำน้ำบ้านเฮา ก็เดินเรื่องมาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวก็เลยมาหาน้าอยู่ปารีส ก็เลยมาทำงานอยู่เลย <laughs> <laughs> แอบ <laughs> ก็เลยอยู่เลย ก็เลยได้เจอสามีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปทีละขั้นตอนเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ ยายศิริพรก็เป็นคนนั่น บ่ผิดหวัง บ่สมหวังเรื่องความฮักวันต่อไปนะ ก็เลยได้มาอยู่ฝรั่งเศส พรากลูกพรากเต้ามา เพราะต้องมาทำงานหาเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะ เพราะเว้าง่ายซะ มีผัวไทยกะ เพิ่นบ่ดีว่าต่อไป ก็ถือว่าบ่ดีแหละเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้รับเลี้ยงดูหยังยาย บ่ได้รับเลี้ยงดูยายศิริพรกับลูก ก็เลยได้ต้องเลี้ยงลูก ให้พ่อแม่เลี้ยงให้ ก็เลยมาอยู่ฝรั่งเศสเด้อจ้ะเด้อ ก็เลยกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า เรื่องมันยาวๆ จักสิเอาตอนใดดี <laughs> เรื่องยายศิริพรหลายๆ แล้วก็เลยมาอยู่ฝรั่งเศส ยายศิริพรมีลูกสองคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ลูกชายผู้หนึ่งอยู่เมืองไทยเด้อ ได้กับผัวเก่า เว้าง่ายซะ ผัวเก่าอยู่ระยอง ได้ลูกชายคนหนึ่ง เดี๋ยวนี้เพิ่นแต่งงานมีลูกแล้วล่ะ ลูกชาย หลานชายผู้หนึ่ง <laughs> ยายศิริพรมีหลานแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ หลานชายผู้หนึ่งอยู่บ้านได้ขวบกว่าแล้ว นั่นล่ะ ก็เลยได้กับผัวแรกก็เลิกกันนะคะ เพิ่นก็เสียชีวิตไปนะ ตั้งแต่อายุ 25 ปีพุ้นนะคะ ยายศิริพรแต่งงานกับคนไทยอายุ 24 ปีจ้ะ อายุ 24 ปี ก็บ่แม่นเป็นสาวส่ำน้อยนี่ ก็ถือว่าอายุหลายแล้วบ้านเฮาเนาะ สาวบ้านนอก นั่นล่ะ คนที่สองก็ พ่อลูกสาวนี่ก็คนอ่างทอง พี่น้อง คนอ่างทองก็ไปแต่งงานกันดอก อยู่กินกันก็มีลูก พอมีลูกเขาก็ปล่อยถิ่มอีก ยายศิริพรก็เลยผิดหวังอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะ ผิดหวังอีกตามเคย บ่ตรงตามที่เจ้าของคิด บ่มีผู้ใดบ่อยากได้ผัวดีดอกพี่น้อง เว้าซะ บ่มีผู้ใดบ่อยากได้ผัวดีดอก แต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วเนาะ เฮาก็ต้องสู้ต่อไป สิให้ยายศิริพรแบบว่า ผิดหวังเรื่องความฮักแล้วสิฆ่าตัวตายแบบนั้นบ่มีเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่คิดเด้อค่ะเด้อ บ่คิด นั่นล่ะ ก็เลย เพิ่นก็กลับไปอยู่กับลูกกับเมียเพิ่นเนาะ เว้าง่ายซะ นั่นล่ะ เจ้าของก็ได้เลี้ยงลูกผู้เดียว ก็ให้แม่เลี้ยงไว้ ก็เลยเลี้ยงมาอยู่ฝรั่งเศส นี่แหละจ้ะ สาเหตุที่เป็นหยังคือได้มาอยู่ฝรั่งเศสนะคะ ก็เลยต้องมาหางานทำ หาเงินเลี้ยงลูก เพราะว่าเราต้องส่งลูก ส่งเงินไปให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ ส่งเงินไปให้ลูก ให้พ่อให้แม่ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเฮามา เฮาก็ต้องเลี้ยงเพิ่นแม่นบ่ ยายศิริพรก็เลยเป็นแบบนี้จ้ะ ส่งไปให้พ่อแม่แล้วก็ส่งให้ลูก ลูกชายนำ ลูกชายอยู่ระยอง อยู่ระยอง อยู่กับบ้านผัวเก่า อยู่นำย่า นำย่าเก่า เลยส่งให้ จนว่าลูกอายุ 17 ปี ยายศิริพรก็เลย เพิ่นบ่เรียน เพิ่นเซาเรียน ยายศิริพรก็เลยเซาส่งเงินให้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็หางาน อยู่กับอาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นานๆก็ส่งให้แต่ละเล็กละน้อยนั่นล่ะ เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบหลายทาง ในทั้งลูกสาวกับพ่อแม่อีกนะคะ ในที่ต้องใช้หนี้อีก เพราะว่ายายศิริพรก็ยืมเงินคนบ้านเฮาเดินเรื่องมาอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ นั่นน่ะ ก็เลยต้องใช้หนี้เขา ดอกละร้อยละ 5 บาทบ้านเฮาก็แป๊บเดียว ก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเด้พี่น้อง นั่นล่ะ ตะกี้เดินเรื่องมาก็เบิดเงินหลาย เบิดเงินหลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเจ้าของบ่มีเงินโชว์ ก็เลยได้มาอยู่ฝรั่งเศส อยู่ไป นี่ล่ะ ก็เท่าซุมื้อนี้ล่ะพี่น้องจ๋า มาอยู่ฝรั่งเศสก็พอได้มาเฮ็ดงานแล้วเนาะ มาเฮ็ดงานก็ ตอนแรกก็บ่ได้เฮ็ดงานไปประจำอยู่โรงแรมนี่ดอก ตอนแรกก็เลี้ยงหลานอยู่ เลี้ยงหลาน หลานนี่คือเด็กน้อยสองคน ลูกผู้ชาย ลูกพี่ลูกน้องกันนี่ล่ะ ลูกน้าจ้ะ ลูกสาวน้า ยายศิริพรก็เป็นคนเลี้ยงมาเนาะ มาเลี้ยงอยู่ 6 เดือน มาเลี้ยงอยู่ 6 เดือน ก็เลยเจอสามีฝรั่ง นะ พอดีเจอสามีฝรั่งก็เลยไปอยู่นำเขา ไปอยู่นำเขามาแค่ 6 เดือนนี่พี่น้อง ยายศิริพรโสตาย <laughs> โสตายไปดาบหน้า เนาะ เฮามา เฮาบ่มี เว้าง่ายซะ เฮาบ่มีเอกสารอีหยังซี้นะ เว้าไปเนาะค่ะเนาะ มาในนามท่องเที่ยวแหม อยากอยู่ประเทศเขาแหม ก็เลยไปอยู่นำฝรั่ง ไปอยู่นำฝรั่งก็เขาก็พาขับรถไปเฮ็ดงานส่งของพี่น้อง อยู่ฝรั่งเศส อ้อมหน้าอ้อมหลัง ขึ้นเหนือล่องใต้ ไปทุกประเทศจ้ะ ไปเยอรมัน ไปเดนมาร์ก ไปอิตาลี ไป อุ้ย หลายประเทศพี่น้องจ้า หลายประเทศ อยู่หลายปี นั่นล่ะ ก็เลยได้เฮ็ดเอกสารแต่งงานกับฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานแต่งงานกับฝรั่ง พอแต่งแล้วก็ดีอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็ เฮาไปเฮ็ดงานนำเพิ่น เพิ่นก็ส่งเงินส่งหยังไปบ้านให้เนาะค่ะเนาะ ส่งเงินไปบ้านให้ ส่งเงินไปบ้านให้ก็ดีไป บัดที่พอแต่อยู่หลายปีมา ยายศิริพรก็อยากเอาลูกสาวมาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปล่อยให้ลูกอยู่กับพ่อกับแม่ ก็เลยอยากมาเรียนอยู่เมืองนอก ลูกสาวคนนี้แหละ น้องไม้นี่แหละ ที่อยู่นำนี่แหละ ก็เลยหางานทำ หางานทำประจำ เพราะว่าเขาต้องมีสัญญางานเด้พี่น้อง การที่เขาสิเข้างานน่ะจ้ะ ต้องมีสัญญางาน ก็เลยตัดสินใจสมัครงาน แต่ยายศิริพรเป็นคนนั่น เป็นช่างเย็บผ้าเด้อค่ะเด้อ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยก็เย็บผ้าตลอด เพื่อนรู้ดีนะคะ เข้าโรงงานเย็บผ้า ไปเรียนเย็บผ้ามา มีใบประกาศอย่างดีเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านเฮาก็ตัดเสื้อผ้าให้ชาวบ้านชาวเมือง ก็ได้เงินใช้ บ่ได้เดือดร้อนนะคะ บ่เคยอดอยู่อดกิน เพราะว่ายายศิริพรเย็บผ้าเป็นนะคะ อยู่นี่ก็ได้รับจ็อบคือกัน เมื่อวานนี่ก็เย็บขากางเกงไปให้รองผู้จัดการกับหัวหน้าฝ่ายเคาน์เตอร์ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ โอ้ย พี่น้องจ๋า จั่งใดก็เอาไว้ต่อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาว กลัวเพื่อนจะเบื่อนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่ออีกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า เพื่อนๆจ๋า จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้เล่าต่อ คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ยายศิริพรสิพยายามเฮ็ดคลิปประมาณจัก 10 นาที เพื่อเพื่อนจะบ่ได้เบื่อเนาะ ก็เกรงใจคือกันที่มาเบิ่งคลิปให้นะคะ แต่ว่าผู้ใดอยากฟังเรื่องยายศิริพรก็ฟังได้นะคะ ผู้ใดบ่อยากฟังก็ฟังก็ผ่านไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ยายศิริพรก็สิพยายามไปเยี่ยมเยียนทุกคนนะคะเนาะ ช่วงนี้ทำงานอาจสิไปเยี่ยมช้าหน่อย แต่ก็ไปเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ว่าชีวิตยายศิริพรในฝรั่งเศสบ่ได้เลิศหรูเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เลิศหรู โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Merci à tout le monde. บ๊ายบายค่ะ